ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มากินของที่ร้านนะคะ จะมาโชว์การกินกุ้งนะคะ วันนี้ กุ้งอบเกลือนะคะ กุ้งอบเกลือของที่ร้าน ตัวใหญ่มาก นี่นะคะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มจากทางร้านนะคะ เป็นน้ำยำก็ได้ น้ำจิ้มก็ได้ อันนี้จะเป็นสามรสนะคะ แซ่บมากบอกเลย สำหรับคอรสจัดนะคะ น้ำจิ้ม โอ้ย อุ้ยดูเข้มข้น ให้ดูใกล้ๆ เข้ม
ต้องถอดไฟท้ายด้วย
เจ้มจนนะคะ มีผักชีสดโรยด้วยนะคะนี่ เพิ่มความหอม เพิ่มความหอมของน้ำจิ้ม เพิ่มความหอม ต่อนะคะ เราก็จะ กำลังหิวข้าวเลย ตัวใหญ่มาก
มันมีน็อตขายอยู่ข้างๆเนี่ยแหละ
วันนี้ก็จัดมา นี่
สองตัว
พูนๆเลยวันนี้ นี่ดู สวยมาก โอ้ย ตัวแบบนี้ นี่นะคะ ที่ร้านเรา นี่ตัวอย่างนี้นะคะ นี่ โล 300น่ากิน โล 300นี่ ถูกมาก โล 300สดๆนะคะ มาเลือกสดๆ การันตีจาก วิทยาห้องเย็น วิทยาห้องเย็นนะคะ การันตีจากวิทยาห้องเย็น เริ่มเลยแล้วกันเนาะ เราจะเป็นคนชอบกินของทะเลมาก และยิ่งที่แบบเอามาสดๆ โอ้โห แย่ว โอ้ อุ้ย ดู เปิดมา เปิดมา เปิด ว้าว โอ้ย โอ้ย มันหยด มันหยด นี่นะคะ เวลากินกุ้ง ต้องเอาอันนี้ออกนะคะ อันนี้คือกระเพาะกุ้งนะคะ ก็ขี้กุ้งนะคะเนี่ยอยู่บนหัว ตรงนี้ต้องเอาออกนะคะ อันนี้ทานไม่ได้ ถ้าทานไปอาจจะถ่ายท้อง นี่มันจะเป็นถุงดำๆ เห็นไหมคะ อันนี้กินไม่ได้นะคะ ทิ้งไปค่ะ
ทำไมข้างหลังไม่ต้องเอาอ่ะ
เอาออกเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็
เปลี่ยนแล้ว
นี่
หัวคง
โอ้โห เราจิ้มด้วยน้ำจิ้มนะคะ
ผมใหญ่กว่า
ว้าวอร่อยอ่ะ
ตัวยาว
กุ้งสด
น้ำด้วยเลยที่คอ
ดูความสดเนื้อเด้งๆ
กินน้ำก่อน
เนื้อเด้งๆนะคะเนื้อเด้งเนื้อเด้ง
เนอะลุงโอ ลุงโอ
ดูเนื้อ เด้งดึงเด้งดึงเด้ง เด้งดึงเด้งดึงสดนะคะกุ้งจากแพกุ้งวิทยาสดนะคะ
ออกไหม
นี่
ตาฟ้ามันขาด
มันมีรสชาติแบบ หวานกุ้งนะคะ น้ำจิ้ม3 รส ปกติหนูไม่กินเผ็ดนะ แต่ว่า น้ำจิ้มมันเห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวอ่ะ น้ำจิ้มของวิทยาห้องเย็นอ่ะอดใจไม่ไหวจริงๆนะ กินแล้วเข้ากันมาก เนี่ย วันนี้มาแบบหิวหิว หิวหิว โล300คุณกินไหม เป็นคุณคุณกินไหมโล300ที่วิทยาห้องเย็น ความสดไม่ต้องพูดถึง ของเราไม่ได้มีแต่กุ้งนะคะเราก็มีสินค้าหลายตัวนะคะเดี๋ยวจะเริ่มมา นำเมนูสินค้าที่วิทยาห้องเย็นนะคะ มาทำทานให้ลูกค้าดูนะคะว่า ของเราสด และอร่อยแค่ไหนนะคะ ขอบอกต่อ นี่อันนี้นะคะ ต้องยอมอ่ะไม่กินเผ็ดก็ต้องยอมอ่ะ โอ้ย หยุดไม่อยู่แล้วแบบเนี้ยหยุดไม่อยู่แล้วไปต่อ ไปต่อเลย ใครยังไม่มีเมนูนะคะวันนี้ มาซื้อกุ้งที่วิทยาห้องเย็นได้นะจ๊ะ เราร้านเปิดแล้ว มีกุ้งหอยปูปลามีเยอะแยะเลยนะคะ นี่ดูเนื้อ น่ากินไหม ดูมีผักชีด้วยไหม ถ้าจะกินได้ทั้งเปลือกเลยอะอร่อยมาก
จับได้
น้ำจิ้ม ซดไปอะ แบบ ช่วงนี้โควิดระบาดเนาะต้องกินเผ็ดๆร้อนๆสมุนไพร หนูปกติไม่ค่อยกินผักนะเป็นคนไม่กินผัก แต่ก็ชอบทาน ของแซ่บอ่ะ เรื่องของแซ่บนี่ สู้ตาย และยิ่งได้กุ้งที่ร้านด้วยนะ กุ้งที่วิทยาห้องเย็นเนี่ยสดสดจัดอะ สดจัดประหลัดบอก สดจัดประหลัดบอก นี่อันนี้หัวมันนะ หัวมัน กินแบบ ปน เปลือกมันกรุบๆ
เปลี่ยนใหม่อ่ะ เปลี่ยนใหม่
ถ้าเรื่องของทะเลนะ หนูจะเป็นคอของทะเลเลยอะจะกิน แบบดุดันมากกับของทะเลอะกินเยอะ แต่ไม่ค่อยเจอน้ำจิ้มถูกใจอะ ทั้งของก็สดน้ำจิ้มก็อร่อยอย่างเงี้ยกินยาวเลย จิ้มน้ำจิ้มเหมือนเอากุ้งไปยำเลย ใครนะคะที่ดูแล้วนึกอยากกินนะคะ ที่ดู เรานึกอยากกินนะคะมาที่วิทยาห้องเย็นได้จ้ะร้านเปิดแล้วนะร้านเปิด8 โมงถึง6 โมงเย็นนะคะ ดูมันสิ มาเลือกได้เลยนะคะ แล้วเราก็ยังมี กุ้งขาวนะคะตัวละบาท เป็น โลโก้ของร้านนะคะกุ้งขาวตัวละบาททำมา 4-5 ปีแล้วทำมาเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ บอกเลยว่าเด็ก อยากจะหากุ้งไปใส่มาม่าสัก20 บาทแล้วก็ขาย ขายหมด
มันให้ไหม
ซื้อ5 บาทแล้วก็ขาย5 ตัวเราก็ขายนะคะกี่ตัวเราก็ขาย อารมณ์คนอยากกินกุ้งอ่ะ จะไปบอกว่าไม่ขายไม่ขายไม่ขายต้องได้ขีดหนึ่ง2 ขีดต้องได้โลหนึ่งบางคนไม่มีเงินนะคะ บางคนไม่มีเงิน ลูกค้าเรามีตั้งแต่ ขับรถซาเล้งเก็บขยะ ยันข้าราชการ สามารถซื้อทานได้ ของทะเลเราปูตัวละ5 บาท10 บาท กุ้งตัวละบาท2 บาท เราทำแบบนี้มานานแล้ว ค่ะเพื่อให้แม่ค้าเอาไปขายกันทั้งร้านยำร้าน ข้าวร้านอะไรเขาก็มาเลือกไปขายได้ กำไรเรา น้อย แต่ว่า อยากทำอ่ะ มันอยากทำ ก็ไม่เป็นไร ให้ ทุกคนใน จังหวัดนครนายกก็ได้กินกุ้ง ในราคาตัวละบาทได้ นะคะ เราทำแบบนี้มานานแล้วเป็น ดั้งเดิมเริ่มต้นตั้งแต่แรก จน ในนครนายกก็ใครๆก็รู้จักแล้วนะคะร้านกุ้งตัวละบาท วิทยาห้องเย็น มีสินค้าถูกๆมากมาย มีหลายหลายอย่างหลายรายการนะคะก็เดี๋ยว จะค่อยๆมาขายให้ดูว่าของเรามันอร่อยสดแค่ไหนนะคะแล้วก็ มีทั้งเรื่องของจิ้งหรีด แมลงนะคะแมลงมีด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมา ไลฟ์ทานแมลงให้ดูรอบหน้ากันเนาะมีปูดอง ปูดองก็มีกุ้งแช่น้ำปลาก็มี อันนี้นะ เปลี่ยนสีกุ้งแล้วนะ เอาเป็นตัวเนี่ยเป็นน้ำจิ้มทั้งหมดเลยนะนี่ น้ำลายไหลไหม ลูกค้าทุกท่านน้ำลายไหลไหมคะ น้ำลายไหลก็มาได้นะคะที่วิทยาห้องเย็นเนาะ ดู เต็มคำอ่ะ กุ้งเลยใหญ่มาก หุบปากไม่หมดนะไม่มิดอ่ะ กุ้งตัวใหญ่อ่ะ สดเนื้อหวาน มาได้เลย พาราตีนแล้วเนี่ยชิมให้ดูเลย อร่อยปากเปิดเนื้อหมดแล้ว โอ้ย เพิ่มน้ำจิ้มอีก โอ้ย เปรี้ยวมาก เปรี้ยวแซ่บมาก ตัว ดูขวดน้ำจิ้มดิ ใหญ่กว่าขวดน้ำจิ้มอีก เริ่มน้ำหูน้ำตาเริ่มมาแล้ว ความเผ็ดเริ่มถามหา เราปกติไม่กินเผ็ดอ่ะ โอ้ย แต่ถามว่าอร่อยไหมเนี่ยดูไอ้นี่มันเนี่ย ถุงอาหารมันเนี่ยต้องดึงออกนะคะใครอยากกินเข้าไปนะ มันจะอยู่ระหว่างตรงเนี่ย กลางหน้าผากเนี่ยทางหัวกุ้งเนี่ย กินไม่ได้นะคะนี่จะทำให้เราถ่ายท้อง บางคนยังไม่ทราบ ว่ามันจะเปลี่ยนรสชาติกุ้งให้มันออก ฝาดฝาด มันจะไม่อร่อย เพราะว่าเรางับเข้าไปด้วยไง ดูไหม ช้อนแกง <laughs> ช้อนแกง ยิ่งกินยิ่งเพลินอ่ะ มันเผ็ดอ่ะ จมูกบานไปหมดเลย <laughs> เผ็ด คนที่ไม่ชอบกินเผ็ดก็มีสีเขียวนะคะน้ำจิ้มอ่ะ เป็นซีฟู้ดสีเขียว เป็นรสแบบ ไม่เผ็ดมากแต่ก็แซ่บเหมือนกัน ใช้พริกสีเขียวทำ แต่รับรองต้องมีติดบ้านไว้เชื่อถ้าคุณเป็นลูกค้าแพ็คกุ้งวิทยานะน้ำจิ้มตัวนี้ต้องมีติดบ้านไว้บอกเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาทำเองค่ะกว่าจะไปหาซื้อเครื่องซื้อพริก ซื้อกระเทียมซื้อมะขาม บางทีเครื่องไม่ครบมันก็จบ ไม่อร่อย ของเรานี่ เพียบพร้อม ดูสิน่ะ เพียบพร้อมขนาดไหนเนี่ย มีผักชีสดๆใส่นะเพราะว่าของเรา ทำแบบ น้ำจิ้มเรามีอย.นะ น้ำจิ้มเราทำผ่านอย.นะคะปลอดภัย นี่ คำนี้ก็ใหญ่นะเนี่ย จะหุบปากได้ไหมเนี่ย หลายตัวแล้วเนี่ยเริ่มอิ่มแล้วตัวมันใหญ่ กุ้งเราจับมาสดๆนะคะจากบ่อ ขอตัวสุดท้ายนะเพราะว่า เริ่มอิ่มแล้วไม่หมด คือมัน เยอะอะ กินได้หลายคนเลยนะครอบครัวหนึ่งอะ ชิ้นนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย ช้อนแกง ก็ช้อนไป ช้อนแกงก็ช้อนไป ช้อน ช้อน แล้วก็กิน โอ้ย เดี๋ยวเราจะมา ให้ดูไอ้นี่นะคะให้ดู หลากหลายเมนูนะคะ ก็ จะว่างอยู่วันละครั้งนะคะก็จะมาไลฟ์ให้ดู ว่าของที่ร้านวิทยาห้องเย็นอร่อย อร่อยนะจะบอกให้ เดี๋ยวทำที่หน่อย จุกจุก กุ้งใหญ่ๆจุกจุก ใหญ่ๆจุกจุก เราเป็นคนชอบกินอาหารทะเล อาหารป่า ที่ร้านเรามีอะไรที่วิทยาห้องเย็นมีอะไรเดี๋ยวเราก็มากินให้ดู เมนูแมลงชอบมาก ของเรามีห้องอย.ด้วยแมลง ทำเป็นจริงเป็นจังนะคะทำแบบ คือทำแมลงมาก่อนอ่ะแล้วก็มาทำ กุ้งที่หลังอะค่ะ ของเราทำเกี่ยวกับโปรตีนจากแมลง แล้วก็มามีโปรตีนจากกุ้ง โอ้โห ดู นี่ ดูใหญ่ งับไม่หมด ช่วงนี้โควิดนะคะโควิดระบาดกินเผ็ดๆร้อนๆกินต้มยำกิน ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ กินของที่มันเผ็ดๆร้อนๆอ่ะ เอาอยู่ ยังไงก็ ไม่ได้มากก็น้อยไม่ ได้ช่วย แบบว่าโดยตรงก็ ยังมีเข้าไปบ้างอะเนาะแบบว่า ก็ต้องหาวิธีกันไปอ่ะ เอาทุกช่องทางแหละ เลือกไม่ได้ก็ต้องทุกช่องทางทุกอย่างที่มันป้องกันได้ ทำ โอ้ย มันขึ้นคอ <laughs> สำลัก สดแล้ว <laughs> มันขึ้นคอ ใครสนใจกุ้งนะคะ จะกินสดๆแบบนี้นะคะ ที่วิทยาห้องเย็นนะจ๊ะ วันนี้ก็ ไปกี่ตัวแล้วเนี่ย 4-5 ตัวนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว คือจุกท้องแล้ว ก็ บอกถึงลูกค้าที่ อยากจะทานกุ้งถูกๆใน ยามเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็มาที่วิทยาห้องเย็นนะคะ กุ้งปลาหมึก หอย นะคะ สินค้ามีหลากหลายรายการนะคะ พร้อมด้วยกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ที่เข้าคู่กันมากมาย สำหรับวันนี้ก็ขอ พักก่อนนะคะ เผ็ดมากขอไปกินน้ำก่อน ค่ะเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บาย